สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรสมรทีวีค่ะ อยู่หน้าบ้านลุงพลค่ะ ตอนนี้ลุงก็กำลังเตรียมตัวนะคะขนข้าวของขึ้นรถ เพื่อที่จะไปวังเยี่ยมนะคะ ไปบ้านวังเยี่ยมค่ะ
ไอ้44ไลค์จะลงไลฟ์นี่มันทัน
แล้วก็ จอบดูนะคะ ลุงจะขนของอะไรไปบ้าง มีอะไรใส่รถปิกอัพ ก็ดูเฉยๆแอบส่องดู
FC จ้า
ส่องดู
ไลฟ์นะคะยายจะลงไลฟ์นะเครื่องนี้นะคะ
ย่าหนิงอยู่ด้านใน
40ไลค์นะคะ
ตอนนี้เป็นเสือไลฟ์ EP 9 กับ 10 นะ FC ลืมกระโดดไปทั้งสอง EP นะครับ
แล้วอีก20ไลค์ค่ะอีก20ไลค์นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไลฟ์ใหม่นะคะ
เข้ามาแล้วเหรอ
อีก15ไลค์ค่ะจะลงไลฟ์เลยขึ้นใหม่นะคะเพราะว่ามันครบ1 ชั่วโมงแล้วค่ะ จาก500นะคะ
เสียวก็ยังเสียวชั่วโมงกว่า
กำลังเตรียมข้าวของนะคะ ฮะ
ขวา ขวา
ก็เป็นอุปกรณ์ สำหรับการก่อสร้างนะคะ การทำบ้านลุงนั่นเอง จะมาเห็นมันสัตว์ก้อนเธอสิซื้อมาดิ ลุงพง ลุงหยังเกาะ ฮะ ลุงอีหยังเกาะ ลุงพงพูดชัดแล้วนี่ โอ้โหพูดชัดแล้ว
ตั้งหลายวันชัดขึ้นแล้วนะ
พูดชัดแล้วโอ้โห
เดี๋ยวนี้พูดว่ากล้วยทอดแล้วนะ
ลุงพล เดี๋ยวทอกมาแล้วค่ะ บ่เอาบ่เอาอ้วนแล้ว เอาไว้มื้อหนามื้อหนา อิ่มแล้วมื้อนี้ อุ้ย จ้าไม่เป็นไรจ้ะ ตกใจเฉยๆ ได้หนิงไปไหม
ไปวันอังคาร
ไปวันอังคารเหรอวันอังคารก็ไปเยี่ยมเนาะ วันอังคารเข้าไปเยี่ยมลุงโอ้มีแท้งน้ำไปด้วยนะคะแท้งน้ำข้าวขาป่องนะคะ กระเป๋าเสื้อผ้า นะคะรถเข็นอ๋ออุปกรณ์ทั่ว เมื่อเช้าก็มีการอาบน้ำมนต์อยู่ตรงนี้นะคะโดยพระอาจารย์นะคะ หลังจากที่อาบน้ำอาบท่าแล้วลุงก็เตรียมตัว
ทีมเข้าบ้านมันจะเหงาหน่อยมากเลย
ย่าหนิงร้องไห้เลยฮะ ย่าหนิงร้องไห้เลยค่ะทุกคน
เอ้ายายหนิงร้องไห้จริงๆด้วย
สวัสดีค่ะ
ใจ
มันไม่มันอะไรมันคอยนะมันเผลอว่ะมันน้อยมันคอย
รู้สึก ก่อยๆเนาะ
เออเนาะรู้สึกเหงาเหงาเนาะ คือว่า ไปไปแล้วรู้สึกเหงาเหงาโอ้ยไหนอีหลีได้เหรอเราละกัน
ถ้าถึงเวลาที่ลุงไปจริงๆใส่น้ำตาไหลเนาะ
โอ้ยแน่นอน
อันนี้แค่ไปไปมามา
ก็ยังนึกแล้วนึกเออก็ยังเศร้าเลยเนาะ อืม อ่า อืม
เอ้าเจ้าก็สิหายน้ำเขาอีก
คืออีหลีแล้วนี่ออกแล้ว
คนนึง
ไม่อันนี้ให้อันนี้เสื้อผ้า
นี่ ซึมละ ซึมแล้วนี่ซึมแล้วนี่
ให้ตามลูกให้ตามร้องไห้ตามลูกใช่ไหม
เออ เออร้องไห้ตาม
พอลูกอยู่บนรถคันนั้นแล้ว
เหรอน้องพลอย
ร้องไห้ตามน้ำพลอยเหรอ
น้องพลอยไปแล้วเหรอ
แม่พีกับย่าหนิงนะเหมือนกันน้ำตาออกเร็ว
แม่พีร้องไห้เลยแม่พีร้องไห้
เป็นคนบอกน้ำตาตื้น
เหมือนกันเลย
ถ้าเห็นใครร้องไห้เป็นไม่ได้นะน้ำตามันจะไหลมาเองเลย
แล้วก็พูดแบบเศร้าๆก็ไม่ได้
ถ้าพูดเศร้าๆหนูมันน้ำตามันจะออกเลยนะ
สาวเล็กสวัสดีค่ะ มันคนละ
แล้วสรุปร้องไห้ตามน้องพลอยหรือร้องไห้ตามย่าหนิง
นะ โอ้ โอ้น้องพลอยไม่ต้องห่วงแล้วค่ะมีแม่เมย์ดูแล
อ๋อ
มีน้องน้ำมนต์ดูแลด้วย
นี่คุณแม่จำเป็นใช่ไหม
วันนี้น้องน้ำมนต์ก็ต้องไปแน่ๆเลย
ซ้อม ซ้อมไว้ก่อน
พี่ติน
ขอบคุณมากนะคะสวัสดีนะคะ
นี่ค่ะย่าหนิงก็ด้วยน้ำตาเลยนะคะ
รู้สึกเศร้าเนาะ
ค่ะ
ถ้าไปจริงจะทำยังไงนี่เรา นะถ้าไปจริงจะทำยังไงเศร้าจริงๆใช่ไหม
ไปจริงนะนี่ย่าหนิง
นะไปจริงไปจริงแต่ว่าวันที่ไปแล้วไม่มาง่ายๆนะ
ไปจริง อืม อืม
นี่ถึงรู้ว่าวันไปแป๊บหนึ่งมาเนี่ยเรายัง น้ำตา จะออกเนาะ
ค่อยจะดูเจ้าร้องไห้
อุ้ยมีตัวอะไรเข้าบ้านลุง
ตอนที่
นี่
ทุกคนไปแล้วก็ปู่ไป
มีตัวอะไรเข้าบ้านลุง
ค่อยคิดว่าเจ้าคนหนึ่งในนั้นที่จะเป็นคนร้องไห้
มีโชคอีกแล้วมีโชคอีกแล้ว
เจ้าพูดแล้วค่อยร้องแล้วดิ
อุ้ยเขาเรียกตัวอะไรนี่
นั่น
อืม
อืมค่อยคิดว่าเจ้าแน่ๆเลยยังไงก็เจ้าแน่ๆเลยต้องร้อง
ตัวอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออค่อยนี่แหละคนหนึ่ง
อืม
คนแรกด้วย
อืม
เหมือนกัดไหม
ก็ใจเย็นดีตั้งใจดีๆนะ
ไม่ มันไม่ได้กลับแต่
เออ
ตั้งสติดีๆตั้งใจดี
ว่ามันน่ากลัวกลัว
เออ
ๆเดี๋ยวคนอื่นก็จะร้องตามเจ้าเยอะมากเลย
ใช่ คนแรกด้วยที่จะร้อง
จิ้งเหลน
อืมอืมโอเคตั้งใจดีๆเด้อ เอาใจช่วย
โอเค
สำหรับรถคุณไทยบ้านนอกเด้อนะคะก็ขนสัมภาระนะคะ เอ้า ขนสัมภาระเอ้า ขนอันนี้ไปด้วยขนไม้หินอ่อนไปด้วยนี่ โอ้ไม้หินอ่อนชุดไหน ไม้หินอ่อนชุดบ้านน้องโกโกไลโอ้ดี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  เอาไปโน่นจะได้นั่งกินข้าวกันเพราะว่าอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้นั่งเนาะ นะคะก็เหลือสีฟ้านะสีฟ้าของ แม่สิริวัง ดีมากเลยนะคะ มีของก่อสร้างเยอะ มีของใช้ด้วยนะคะ มีพัดลม มีมุ้ง ของสัมภาระอื่นๆ หลายๆอย่างนะคะ นี่รถใคร รถแอดชิดบอก แอดชิดน่าจะกลับบ้านนะหรือไปก็ไม่รู้ รถคุณเหน่งเมเด รถน้องนักราชแบนบ๊ายบาย เหลือรถลุงนะคะ โอ้โห FC ก็มาหนึ่งคันรถทางโน้น FC ก็มาแล้วนะคะ ชมองค์ปู่ปาริจิตนาคราชอยู่ทางโน้นนะคะ
FC ให้ก่อนนะคะแล้วก็อีกหนึ่งไลค์ จากคุณท็อปนะคะหนึ่งแอนขอบคุณค่ะ จากผู้การสวัสดีค่ะอย่าถูกลอตเตอรี่งวดนี้
มาลุ้นนะคะ การเดินทางรอบนี้ ถ้านับก็จะเป็นรอบที่4นะคะ ที่ลุงจะออกเดินทางไปบ้านวังเยี่ยม เป็นการขนของรอบที่3นะคะ รอบแรกไม่ได้ขนของไปเนาะ ยังไงก็เป็นกำลังใจนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ ทั้งไปและกลับนะคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ
ไปกันหมดแล้วบอก
กดได้ย้ายไปเลยด้วย ไปใส่เบิร์ดเด็กหน่อยไปแล้วรถบ้านได้ออก
พี่แสงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ น้องโอมไปด้วยเปล่านะคะ
นี่ป้าแตนก็ขนของขึ้นรถแล้วนะคะ รอเดินทางค่ะ นี่เราก็มาส่ง ป้าแตนลุงพล ไปอีกรอบหนึ่ง เนาะ ทางโน้นก็บ้านลุงจิมนิกกี้ไม่ได้ไปนะคะ รอบนี้
สวัสดี
เอาออกแล้วนะคะ รถคุณเหน่งค่ะ
เอาเราไปแล้ว
รถคุณไปแล้วเมื่อกี้
เริ่มเห็น
ไปแล้วนู่น น้องๆน้องๆไปด้วย น้องๆอยู่ในรถคันนั้น
แล้วเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะพาเด็ก
ไปอีกคันนึงแล้วค่ะ รถคุณไทยบ้านนอกนะคะ บึ้นบึ้นไปแล้ว คันนี้ที่มาใหม่ก็เป็นรถส่งของนะคะ
ถือว่ามากดยอดไลค์นะคะก็ใครยังไม่ได้กดติดตามช่องใดก็อย่าลืม
ค่ะ ค่ะ
กดให้ทุกช่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องยายสมอนช่องนูนาช่องแม่ดานะคะ
ค่ะ
เออนะคะกดให้ทุกคนนะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ยังไม่ได้ไปทำงาน
รอลุงคงอีกนานนะคะ ก็จะ ลงก่อนนะคะ ลงก่อนแล้วค่อยขึ้นใหม่เนาะขอบพระคุณค่ะที่กดติดตามช่องคุณเพชรสมรทีวีและหนูนาพาไปดูค่ะ
ยังไม่ได้นะดิว่าใครไปบ้าง